สวัสดีหาซิบท่านครับมาชับมิดครับเสียงและภาพบิ๊ก <The occasion S 2> มานักเตะใหม่เฮาโทโมริโอเคมาอ่าดูฟอร์มนักเตะใหม่ของเราครับโทโมริเอา้วยน,นะครับขึ้นรับมาครับ จัดเทนเลยครับแบ็กขวาต้องมาแล้วไอ้อแบ็กขวานะครับตอนนี้ก็เร่งมาอยู่ตัวนึงนะครับอ่าเชสโกโมาครับอันนี้เป็นเอาพี่เล่นในไหนครับเพ5ครับผมปอเอเพ5ครับเพ 5, 5. เอายังมาบิก๊กเอาแล้วบอเข่าแล้ว,วบอ คือเข่าไว้เนี่ยป๊าปุ้มกองพ้นได้แล้วนั่นเองเข่าไปเรียบร้อยหนึ่งศูนย์สัดด้วยขวาลูกนี้แับออกไปขอบคุณเพชรทุกเม็ดที่ทยอยส่งมาให้เป็นกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับผมโลมาขึงอยู่อ้าทบอลลี่ลุกอยเรียบร้อย โทโมริโทโมริยังบม่ได้สอบหมอบิ๊กปะหลดดุลดเลยหลดดุดเลยโทโมริโอ้ยพ่อเอ้ยแ <laughs> มนโมโนเก้าสิบล้านปอนกูเก้าสิบล้านปอนมันเป็นย่นล,ง,ลงสัางทิมมือซื้อบอบิ๊กเข้าโอ้ยโ,ฮโ,ฮโ,โตคตรแตกบอกโทโมรินะครับ พอ่อลุกรอเป่าปากปูดครับอขอบคุณหาซิปท่านที่แวะเขามาหากันครับโอ้ยหลุดเล้วไอ้เมนซี่เตียมโคตรแต่เงินไอ้เมนซี่มาแล้วนี่มาบีกว่า มันเป็นแปลกๆกรรมการเปาโนเวตเบิดเวลาครึ่งแรกครับผมกัปตันบูโนขึ้นรับตามมือมุยท่านนะครับอ๊ายอมัดกัปตันบูโนโอเว่นบูโน มาซาอุยนะครับหรือซื oh. dead, ah. oh. uh. ้อในซองผมก็คือมาซาอุยนั่นเองไอเมซี่โอ้สกัดนุ้ยเกือบแล้วเกือบมันเข่าหลุดครับอ้าวสวัสดีฟุกซ่าได้จ้าัสอยครับใบแดงบอลลูนี่กรรมการอันบอกเอ้อย่าเมาฟังก่อนฟังดิฉันก่อนหยุดอยู่นี่นะครับกรรมการกรรมการเป็นสุภาพสตีนะครับ เขามาเคี้ยนะครับอ่ <B ull ing noise> ปาปาดูดี้แมเนี่ยจนบอลทันโอ้โธมบุรีอีกแล้ว <laughs> <c oughs> เปิดช่องให้เขาเลยนาะพอเอ้ยอ้าวโมงมาก็เลยซ่องเขาถอดก้อนถอดก้อนนะครับพ <c oughs> ักก้อนพักก้อนนะครับมาเอ็นหลีกลงมาแล้ว <c oughs> อั่นดีพี่โด๊เดียบกาดาจโจสัตร์เพียบร้อยกับโห้โหทอมโมลีบอกบอกแล้วไหาผมบอกมาได้ดูดนัะคตทอมโมลีบอกเปลี่ยนผมบอกมาได้ดูดนันก็เข่าแล้วนะนี่ซุปเปอร์สโลโมชน น้ำจากเด็บ <US> อ่านี่เด็บกาลาโชยังอยู่กับเรานะครับอ,อดีนะว่าศูนย์หนาลงมาบ่คมครับอ่าเบอร์เจ,จ็ดเป็นของ นิโควิลเลียมครับเขี้ยะแม่พ่อเรียบร้อยดีครับประเดิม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 อามาเกฮีไปอยู่ร่วมกันนอกไปอยู่ร่วมกันนะไอเมซี่บอก ไปยุ่งไปยุ่งน้ำกันขอบีไม่นู่บอกผมขอลงเป็นตัวจริงได้บ้างก็ครนะับอ่าสัมผัสสัมผัสพอนุ่มแบทแมนสักครู่เดียวนะครับอืมขอให้สัมผัสสักครู่เดียวนะครับเป็นฤดูก,กาลใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวปรับทีมนิดนึงฮนะอืม